เขา
ยาดมนี่วะนี่ยาดม
หิวปีขึ้นไปทั้งเวทีวะ
ยาดมนี่วะ
ฮะ
ทำตามเมาวะ
ไอ้โป้ หิวขึ้นไปทั้งเวทีวะแล้ว
เข็มขัดอยู่หลังรถ จันฟองเข็มขัดอยู่หลังรถ ฮะ
นะครับสำหรับคืนนี้แน่นอนของเราอีกครั้งหนึ่งก็คือศึกมวยมังกรวัดเป็นคุณภาพโดยเสี่ยเล่เจ้ามังกรเจ้าสาขาทั่วประเทศนะครับ การและพระเจ้าพี่แบงค์ที่ให้น้ำตลอดที่ไม่เคยหยุดนิ่งนะครับผม
พิเศษ
หมูหยองนะครับผม
เอาใจโทษ
มาแล้วผมมาแล้ว มาแล้วอ๋อ ขอประกาศนิดนึงนะครับสำหรับนักมวยที่ต่อยผ่านไปแล้วนะครับรบกวน
ใส่เข็มขัดก่อนใส่เข็มขัดก่อน
ส่งนวมคืนที่เต็นท์ด้วยนะครับผมนะครับใครที่ชกผ่านไปแล้วนะครับนวมยังอยู่ที่ตัวอยู่นะครับรบกวนเอานวมไปคืนที่เต็นท์ให้ก่อนนะครับ
ของแท้ของแท้
ตอนนี้นะครับ
ศึกป้องกันแชมป์
ขอบคุณครับผมเอามาแล้วครับเต่าดอน เขาโชว์เข็มขัดที่ได้แชมป์มาด้วยนะครับผม โอ้โหคนนี้ผมบอกแล้วว่าการันตีความมันคู่นี้นะครับ ความสูงและหุ่นไล่เลี่ยกันนะครับ
ผิดทางไงผิดทาง ผิดทางผิดทาง
ที่สำคัญเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีแม่ใครจะเป็นคนถอดมงคลในค่ำคืนนี้นะครับสำคัญแน่นอนในการเป่ามงคลค่ำคืนนี้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆนะฝ่ายแดงเฮียหยองจะเป่ามงคลแน่นอนคืนนี้เดี๋ยวดูเวลาการเป่าของเฮียหยองนะฮะคืนนี้ นี่ครับเงาะน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่เฮียหยองประกบดูแลเองเลยนะครับคนนี้ มาแล้วครับสีแม่ นะครับช้างครับผม สีแม่สิเตียปุ๊ครับมาแล้วพร้อมกับเข็มขัดนะครับ3ไฟ แชมป์3สมัย มีอะไรบ้างช้างมาเลยคาดเอวนะครับ ลีโอเสียอ้อชูนี่เป็นไง นี่ประกาศศักดิ์ศรีเป็นยังไงครับเข็มขัดเส้นแรกที่เขาเคยได้แชมป์ เสียอ้อครับกลับหัวครับผมกลับหัวกลับด้านครับผมกลับด้านครับผมเล่นมุกตั้งแต่ขึ้นเลยเป็นไงทีมนี้ เข็มขัดเส้นแรกครับเป็นยังไงดูด้วยตาดูด้วยตานี่เขาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับผมเสียหยองบอกเอาแล้วแค่เส้นแรกก็หนาวหนาวแล้วเส้นที่สองครับเสีย เส้นที่สองยังครับโอ้โหหน่อยเส้นที่สองมาแล้วครับผมนี่เป็นยังไงดูให้เต็มตาเสียหยองนี่เป็นไงอ้าวดีกรีนี้ไม่ธรรมดาเกิน40เอ้ย40พอดี เอาเส้นที่สามเส้นที่สาม ตามหากระจับอยู่นะครับสักครู่นะครับผม ใครลืมกระจับนะครับ ใครนักมวยท่านใดที่ยังใส่กระจับคล้องบ่าขาท่านอยู่นะครับโปรดลำคืนที่เวทีด่วนเลยนะครับตอนนี้นะฮะ ตามหากระจับนะครับตอนนี้นะฮะ ทีมงาน นะครับ ใครได้ยินเสียง ภาพตอนนี้นะครับยังถือกระจับมวยถือไฟอยู่นะครับรบกวนเอามาส่งให้ที่เวทีหน่อยนะครับ
ตอนนี้สีแบขึ้นมา เจอสีแบ
สีแบนะครับสีแบสิทธิ์เสียพลุนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ปะทะกับเงาะน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่เลี้ยงฝ่ายแดงนะครับได้แก่นะครับเฮียหมูหยองนะครับ
เพราะว่าเจ้าของช่องถือไป
หมอปลา พี่เลี้ยง ทางสีแม่นะครับผม
นำทีมโดยนะครับเสี่ยปุ๊กับเสี่ยอ้อนะครับนี่คุมการชกเองเลยนะครับคุมการชกเองเลยนะครับ
ทางนี้ท่านหมูหนองครับท่านหมูหนอง
นะตอนนี้ใส่กระจับอยู่นะครับ
ทีมงาน
คู่นี้นะครับเมามันแน่นะครับเมามันแน่แน่
น่ากลัวอยู่
เตรียมตัว
อันแต่ข้าวฟังบุญสิงห์เหล่าขาวแม่นเนี่ย
นะครับ ตัวนะ
ของแท้
รู้สึกว่าทั้งสองท่านนะจะเคย
นี่เด้ พี่เลี้ยง
ขึ้นชกนะครับในไฟต์อื่นๆมาแล้วนะครับเวทีมวยนี่รับรองเลยว่าเขานี่ช่ำชองทั้งสองท่านแน่นอนนะ
พี่เลี้ยงสิงห์เหล่าเขา
ไม่ธรรมดา
ครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกไม้มวยไทยลูกเตะลูกถีบนะครับ
มีครบ
มีครบแน่นอนวันนี้ทุกท่านจะได้ดูจากคู่นี้แน่นอนนะลูกชกถีบต่อยนะครับดึงน้องต่อยลงมาตีนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะ ไม่มีคำว่าขาอ่อนทั้งคู่แน่นอน นะฮะ
ง้อน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เกทับบนเวทีเอาไว้ นะ
ระดับหมอปลา
หมอปลาเจิมแล้ว
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเตรียมตัวนะฮะ
หมอปลาเจิมนะครับผม
หมอปลาเจิมแล้ว
ไม่อ้วกก็อะไร
ปกตินี่ นักมวยเวลาชกนี่เขาจะต้องทา วาสลินนะครับ ทาวาสลินนะแต่ว่าทางฝั่งเฮียหมูหยองนี่ทาสีผึ้งปลุกเสกจากพระอาจารย์ที่ปากมา
ว่าสิได้ซกนวดไปนวดมาลอย
ระดับหมอปลา
นวดไปนวดมาลอยเท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่
นะ
ว่ามา
เอานะ สองใบทองหักค่าน้ำที่กรรมการนะฮะ เอานะทั้งสองฝ่ายนะ มีการท้ากันเกิดขึ้นนะครับผม หมูหยองกับ
พี่อ้อคนกรุงเทพนะครับผม
สมกับที่ทุกท่านรอคอยแน่นอนนะครับคู่นี้ดุเดือดแน่นอนนะ
เดือดแน่ๆครับผม
เดิมพันระดับเสียๆเขาเลยนะคู่นี้เอา
เริ่มได้ครับผม
ยังเสียงเตือน ใจเย็นๆครับไอ้ผมอุดรใจร้อนยิ่งกว่านักมวยฮะ นะครับ นะครับ นะครับเตรียมตัวนะฮะ นะครับก็แน่นอนครับพริตตี้สาวสวยนะครับเดินชูป้ายในยกที่หนึ่งนะครับรอบนี้จะเป็นน้องอุ้งอิงนะครับกับใครครับเบาดอน
กับน้อง
พิม
พิมพ์ครับผม
นะสาวสวยสองท่านนะฮะยกที่หนึ่งนะฮะ
ถือว่าไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนนะครับผม
นะครับ
เงาะสู้ไหมเงาะ
ดูลีลาในการวอร์มของฝ่ายแดงนี่ไม่ธรรมดานะ มาดูการไหว้ครูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ฝ่ายน้ำเงินรู้สึกว่าจะยัง แชมป์ที่ได้มาเมื่อกี้ครับผม PPCC
ถึงกับเฮียหยงสะดุ้งไปเลยทีเดียวเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้ เงาะน้อยนะไม่ธรรมดานะครับตอนนี้กำลังเป่ามนต์อยู่นะครับคาถาผ้าไพมณีนะตอนนี้นี่เป็นไง เอานะครับเขามั่นใจมากนะครับ ครับตบมือให้กับสองท่านนักมวยหน่อยสำหรับการไหว้ครูผ่านไป
เมื่อกี้มีกระแทกเสียหยองนิดนึงนะครับฝั่งด้านโน้น ครูนิดนึง
ครับไหว้ครู ฝ่ายน้ำเงินถอดมงคลโดยเสี่ยอ้อนะครับนี่ ฝ่ายแดงถอดมงคลไหมครับ ฝ่ายแดงเอา ไม่หยุดครับผม นี่เป็นการไหว้กราบบอก ธรณีนะครับพร้อมแล้วนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับ ขออนุญาตประกาศนิดนึงครับสำหรับพี่เลี้ยงนะครับหลังจากที่ระฆังเริ่มรบกวนนะครับย่อตัวลงต่ำนิดนึงนะครับเพราะว่าแฟนมวยด้านล่างมองไม่เห็นนะครับ อาจจะต่ำนิดนึงนะครับช่วยกันเนาะให้แฟนมวยได้ดูร่วมกันนะครับผมขอบคุณครับ สามยกครับผมยกที่หนึ่งนะครับคู่นี้จะต่อยในรูปแบบของมวยไทยครับผมมวยไทย3ยกนะครับ แน่นอนครับ ขออนุญาตประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับฝ่ายแดงได้แก่เจ้าเงาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝ่ายน้ำเงินคือสีแบ๋สิทธิ์เสือโคนะครับดูครับ เอาไปเอาไว้ไป โอ้โห เรียกว่า โดนไปกับขวาเลย น้อย ไม่ยอมครับผมสายตา แล้ว แต่ขวาก็คือ แม่ครับผม น้อยจับทุ่มสีหน้าไปหนึ่งทีเอาแล้วครับจัด การไม่ตกไม่ตกเอาเลยน้อยสาวน้อยเพชรแพง อ่านหลังเลยพี่เลี้ยงใส่น้ำมือ เอานะตอนนี้นะถือว่าเป็นมวยคู่ดุเดือดอีกหนึ่งคู่นะครับ ยังเดินอยู่เดินไม่ถอยนะ ดอกนี้ถึงนำสองทับแล้ว ว่าไงว่าไง เอาใจเข้าหางอน้อยได้ได้คืนได้คืนสีแม่เป็นไงเอาแล้วครับมาแล้ว เอารู้ยัง
การจะตก
ยังยกหนึ่งอยู่ ตัดไปซ้ายตัดไปสามสี่โอ้ยตัดล่างแล้วทีแรกนี้ตัดล่างแล้วตอนนี้นะโอ้น้อยน้อย ก่อนเลยก่อนเลย เอาแล้วครับมาแล้วมาเรียบร้อยมาเรียบร้อยมาแล้วโอ้โห โอ้ยโดนเข้าไป ทีแรกว่าไงลูกนี้ยางดี ยางดี โอ้โห ไม่ต้องห่วงครับรุ่นนี้ยางดียางคุณภาพเปลี่ยนโดยเต็นท์มังกรนะไม่ต้องห่วงตัดเท่าไหร่ก็ไม่ลงนะ ยางดีลูกนี้หมดยกที่หนึ่งครับผมโอ้โห มันไหมพี่น้อง มันครับพี่น้อง ตอนนี้อาจารย์ต้อมอีกเยอะนะครับกำลังเดินทางมาน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับแต่ถ้ามาถึงแล้วนะครับติดต่อที่ข้างเวทีมวยนะครับอาจารย์ต้อมอีกเยอะนะครับผม
พี่เลี้ยงให้น้ำก็น่าเป็นเฮียหยองเช่นเดิมนะครับ
นะครับสำหรับพี่เลี้ยงนะครับ พี่เลี้ยงนะครับขอความร่วมมืออีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากให้น้ำนักมวยแล้วนะครับลงจากเวทีเลยนะครับจะได้ให้แฟนมวยที่อยู่ด้านหลังได้เห็นด้วยกันนะครับผม
พี่เลี้ยง ฝั่งสีแดงนะครับรบกวนเวลาให้น้ำ ใส่ถาดด้วยนะ
ยกที่สองนะครับน้องกุ้งกิ้งกับน้องสาวพิมพ์พันล้อนะครับ
เช่นเดิมนะครับ
คู่ชูป้ายแน่นอนเหมือนเดิมนะครับ
ฝากไปกดติดตามเขาด้วยนะ
ตอนนี้ รู้สึกว่าพี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายจะเข้มงวดในยกที่สองนะครับว่าเดินเกมหน่อยเดินเกมหน่อยนะครับ
ยังสูสีกันอยู่
เป็นไงเป่าดอนว่าคู่นี้เป็นกันสูสีนะ ครับ
ผมว่าสูสีอีกคู่หนึ่งครับผม
สูสีสูสีนะครับนอกจากจะมีตำรวจแต่งแล้วนะครับยังมีปอบแต่งแล้วเวทีมวยเราไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับค่ำคืนนี้
มวนแท้ละกูนี่ คู่นี้ตีเดือดเด้อ
ดูกันครับยกที่สองครับยกต่อไป นะครับกรรมการบอกว่ารบกวนพี่เลี้ยงนั่งข้างล่างเลยครับข้างล่างเลยได้ไหมด้านหลังมองไม่เห็นครับผมขอบคุณครับผม
ยกที่สอง
ครับยกที่สองเริ่มขึ้นครับผม
ครับผม เงาะน้อยเย็บเข้าไปเย็บเข้าไปครับผม สีแม่ก็สีแม่เดินใส่เดินเกมลุกใส่ครับเงาะน้อยเย็บเข้าไปครับไม่ยอมสีแม่เดินสีแม่โอ้โหซ้ายซ้ายเลย สีแม่พลิก เอาเงาะน้อยเดินไปขวา โอ้โหมีทำมันเลย เหลี่ยมดีทั้งคู่แล้วคู่นี้เดินต่อเลยสีแม่เดินต่อเลย เย็บซ้ายเอา โอ้โหมันเพชร เอาไปสีแม่หัวมัน
ซ้าย ซ้ายที่ขวา โอ้โห ซ้ายขวาไป ทีแม่เดินซ้าย ทีแม่เงาะน้อยเงาะน้อยเงาะน้อยขวาเลย โอ้ย นะครับ อันนี้เครื่องยนต์ดีเซลแล้วตอนนี้นะพูดกันหนักแล้วตอนนี้ เหลือที่กับซ้าย ขวาเลย ขวาเข้ามา ขวาเขา ดักขวาด้วยโอ้ยสีแม่เรา
เดินเกมลุกอย่างเดียวครับตอนนี้
นะครับ
ยัดเข้าไปครับยัดไปน้อยเตะแข้งขวาโอ้ยแม่ไม่ยอมหยุดนะครับเดินเกมลุกเลยน้อย ขวาเข้าไป แม่ยังเดินเกมลุกอยู่เลยนะครับโอ้น้อยเริ่มอาการออกแล้ว
โอเคแล้วโอ้ยแค่ยกที่สองก็ยังเดือดขนาดนี้ มวยดีมวยดีมวยมาอีกสักมวยมันก็จะเลิก
เอา
หมดยกที่สองครับผมหมดยกที่สองนะ
ให้น้ำครับผม
ขออนุญาตประกาศคู่ต่อไปก่อนนะครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับ
ใส่ถาดให้น้ำด้วยครับผมขอถาดถัง ขอถาดครับเดี๋ยวมันเลอะนะครับผม
ครับ ขออนุญาตประกาศคู่ต่อไปนะครับให้เตรียมตัวรอเลยนะครับระหว่างแลมโบ้พาลุยนะครับกับหัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องครับคู่นี้จะชกกันรูปแบบในของมวยสากลนะครับแต่ว่าจะมีการไหว้ครูโชว์นะครับสำหรับคู่ต่อไป
แต่ว่า ไม่ต่อยเป็นสากล
ต่อยสากลแต่ไหว้ครูแบบมวยไทยโชว์
ผมไปสัมภาษณ์มาบอกว่า
ไหว้ยังไงครับ
บอกว่าเขาจะให้ อ๋อ ทิ้งกันมานาน
คู่นี้นะครับ
แลมโบ้ เป็นทหาร หัวหน้าเผ่าเป็นทหาร
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดีกรี ราชการเก่าทั้งคู่
ทั้งคู่ครับผม
สุดยอดเลยสำหรับคู่นี้นะครับ เดือดแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ เป็นคู่ต่อไปนะ
แตกเป็นแตกเย็บเป็นเย็บคู่นี้ครับผม
นะครับ สำหรับศึกมวยมังกรนะเพื่อคุณภาพถ้าแตกนะครับเอกสิทธิ์ไม่แจกนะครับแต่เสี่ยเล่สนับสนุนเย็บฟรีนะครับหลังค่าย
ตาช้าง
กาวตาช้าง
เอาไอ้ กาวป่ายาง
เจ้าว่าไว้ เอาละตอนนี้รู้สึกว่าบนเวทีจะวุ่นวายนะตอนนี้นะครับโอ้โหพี่เลี้ยงทั้งสองฝั่งนี่กำชับว่ายกสามนี่ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลยนะครับศึกศักดิ์ศรีนะครับข่มกันไว้เยอะนะครับคู่นี้นะครับเสี่ยปุ๊นี่อาการนี่ไม่ได้ยิ้มนะครับ
ไม่ยิ้มครับอาการไม่ยิ้มครับ
แหยงอ๋อไม่ใช่นะเอาแล้วครับเสี่ยอ้อบอกสบายสบาย
สบายครับสบาย
ดูจากยกสองแล้วนี่น่าจะนำอยู่นิดนึง
ครับผม
นำอยู่นิดนึงเพราะว่า
เปอร์เซ็นต์ทุกอย่าง
ได้แข้งขวาไปเยอะยกสองแข้งขวาไปเยอะ
500 500หนาวมืดแล้ว
มาดูยกสามนะว่าเงาะน้อยและทีมหยองจะแก้เกมยังไงนะ
ฟังผมมืด
เงาะน้อย
โอเคนะครับผมวันนี้บอสโจไม่มานะครับ
ไม่มา
นำทีมโดยเฮียหยองนะครับผม
หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะว่าเขาเป็นใครเขาคือนะครับหนึ่งในนะครับ เอาภาคเลยเริ่มยกสามยกสุดท้ายเลย
เข้าเลย
เอาที่
เอกพี่น้องเอ้ย เอาที่ตาอะไร
เอาแล้วครับโอ้ น้อยมารอบนี้นะโอ้ โดนอัดฉีดมาจากเฮียบอกว่าเอาเต็มที่เลยส่งพลังมาเลยเงาะนี่ ทีแม่รุ่นหัวจะแตกแล้ว แตกแล้วพี่น้อง จริงครับงานนี้ไม่มีคอนเทนต์นะครับตอนนี้แต่มีคอนเทนต์นะผมแจกจริงตอนนี้
เอาแล้วเอาแล้ว เดิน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  เดิน
กรรมการดูแผลกรรมการ
ไปเดิน เดินเลยเดิน
งอน้อยเดิน งอน้อยเดิน
เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้
งอน้อยเอาให้เกียรติมาไหวไหมครับเดินลงมา เดินลงมาเอาหมดยกที่สาม อ๋อ ยังไงครับผม รอบนี้ดูว่า อาจารย์กรรมการเวทีจะชูมือให้ฝั่งไหนเป็นฝ่ายชนะชูไปที่มุมแดง เงาะน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาชนะมุมน้ำเงินสีแม่17วิไปนะครับถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่ดุเดือดนะครับ
ก็เป็นน้ำใจ
วันนี้เขาเสียเข็มขัดแชมป์หนึ่งเส้นนะครับ นะก็เป็นภาพที่สวยงามนะที่ก้มกราบไม่ใช่นะครับขาอ่อนเดินไปถึงบุรีขาอ่อน ต้องเย็บนะครับอันนี้ต้องเย็บต้องเย็บ
ต้องเย็บครับ
ขออนุญาตแพทย์สนามครับแพทย์สนามรบกวนที่เวทีมวยหน่อยนะครับผมนะครับนักมวยอาจจะต้องมีการเย็บแผลนะครับแพทย์สนาม
ขอแพทย์สนามหน่อยครับ
แพทย์สนามนะครับ รบกวนที่เวทีมวยเลยครับแพทย์สนามครับ นะครับแล้วก็ ชูมือนะครับเงาะน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงชนะไปนะครับในไฟนี้นะครับศึกมวยมังกรรถยนต์คุณภาพนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับเสเล่นะครับเป็นมังกรนะครับ